กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี สวัสดีค่ะ วันนี้มิลาจะมา ร่างกายค่ะ
ร่างกาย <laughs> โอเค คือ คุณมิลาเขาอยากได้หนังสือเล่มใหม่ของลูกหมูสามตัวเป็นแบบเวอร์ชันนี้เลยนะคะ ปกแบบนี้เลยเขา request มานะคะเขาให้คุณแม่ซื้อมาให้ คุณแม่ก็เลยเลือกหนังสือเพิ่มมาให้น้องอีกสองเล่มก็คือครอบครัวของคุณหมีใช้ปากกาได้นะคะ อ่านได้นะคะ แล้วก็เป็น วันแสนวุ่นวายของเจ้ากระรอกน้อย แล้วก็ยังมี ห้าพัน คำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษ นะคะ อันนี้ใช้ปากกาพูดได้ให้น้องค่อยๆเรียนรู้คำศัพท์ไปเรื่อยๆเนาะ ก็มีประโยชน์ แล้วเขาก็แถมนี่หน้ากากปลาวาฬกับหน้ากากอะไรมาให้อีกอันนึงคะ อันนี้อะไร
จระเข้
ไหนไม่ล่าใส่คุณแม่ดูซิอีกอันนึง เอาปลาวาฬลองใส่จระเข้มาให้ แล้วเขาก็ให้ไม้บรรทัดมาด้วยนะคะ หลายๆอันเลย นะคะ แล้วก็มีอันนี้คือเป็น Human Body Model นะคะ ก็จะเป็นร่างกาย แล้วก็มีส่วนประกอบภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนชุดนี้ค่ะ คุณมิลาก็เรียกร้องให้คุณแม่ซื้อนะคะ ชุดมาลองกองแกงใช่ไหมคะ คุณมิลา ชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนมองกล้องยิ้มหวานนี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนยืนให้คุณแม่ดูหน่อย โชว์ที่เป็นยังไงทั้งชุด โอ้โห หมุนด้วยค่ะ หมุนหมุน โอ้โห สวยงามมากนะคะ ทุกคนอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าภายในกล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ พอแกะออกมาแล้วก็จะมีโมเดลคนหนึ่งอันอ่ะมิลาดูชิมีอะไรบ้าง หมุนให้ดูหน่อย นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีสองถุงแยกมาก็คือจะเป็นเครื่องในของคนนะคะ อวัยวะภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าประกอบเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ อันนี้คือใส่ขาก็ใส่มือเข้าไปแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ พอใส่ขาก็ใส่มือแล้วเป็นไง
แง่เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่ไข่แขนก็ใส่ขาต่อเข้าไปแล้ว แล้วไว้ไว้ภายในเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ชิ้นส่วนร่างกายลงไปนะคะ อันที่หนึ่งนะคะเป็น bladder กระเพาะปัสสาวะนะคะ ที่คุณพ่อจะหยิบ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ กระเพาะปัสสาวะ อันที่สองนะคะ ก็คือม้ามนะคะ spleen ม้ามนะคะ ม้ามอยู่ตรงนี้ อันที่สามนะคะที่เราจะใส่ก็คือถุงน้ำดีตับอ่อนนะคะ Pancreas gallbladder อันนี้คือถุงน้ำดีตับอ่อนนะคะทุกคน ต่อไปข้อสี่คือไตนะคะ kidney ไหนไต ไตอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปอันที่ห้าเป็น heart หัวใจนะคะ ใจอยู่ที่อกข้างซ้ายใช่ไหมคะ ทำไมอยู่ตรงกลาง อันนี้ต่อไปอันที่หกนะคะ เป็นลำไส้ใหญ่ large intestine นี่ลำไส้ใหญ่ ต่อไปลำไส้เล็ก small intestine ต่อไปอันที่แปดคือตับนะคะ liver ตับ ตับอยู่นี้เหรอ อันที่เก้าปอดนะคะ lung
ทั้งสองข้าง
ปอดมีสองข้างนะคะทุกคน อ่าต่อไป อันที่สิบจะเป็นกระเพาะอาหารนะคะ stomach stomach ปวดท้องก็คือ stomach ache นะคะ ต่อไปอันที่สิบเอ็ดจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะก็คือซี่โครงนะคะ rib โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะของเรา อันนี้ก็คือ เป็นการเล่นให้ดูว่าภายในร่างกายเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้ เดี๋ยวให้น้องมิลาลองมาเล่นนะคะ ตอนนี้คุณเขาหลับอยู่นะคะ คุณแม่ก็ อาจกับคุณพ่อก่อนเนาะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ bye bye อันนี้ออกคุณแม่ซื้อมาจาก MIS เหมือนกันนะคะ สั่งทาง Shopee MIS Book เหมือนกันมีขายนะคะ ลองไปดูกันนะคะทุกคน
สวัสดีวันนี้มิลาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะกดตับตับเคและกดตาดิ่งให้มิลาด้วยนะคะนินนินดินบายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลุกต้นใหม่นะคะ